สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับคุณ พิรมครับ
อ๋อไปลานสกาครับไปลานสกา
ไปลานสกาเนาะ
ครับไปลานสกาครับตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่ลานสกา
นี่ ครับ
โดยเส้นสายในเขาเรียกสายในนะ
อ่าฮะ
ก็เนี่ยถึงละป้ายเห็นไหม เข้าเขตอำเภอลานสกานะครับ
อำเภอลานสกาเห็นป้ายแล้วนะครับ
ครับเส้นนี้เป็นเส้นที่คนท้องถิ่นใช้นะครับ
ครับ
แล้วก็คนที่เดินทางถ้าทางไกลเนี่ยก็คงไม่ใช้เส้นนี้นะครับเพราะฉะนั้นเส้นนี้น้อยคนที่จะได้สัมผัสนะครับก็เชิญชมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรีสอร์ทเป็นกาแฟเป็นอะไรที่
ครับ แวะ
เยอะมากนะครับเขาเรียกขุนทะเลฟาร์มโฮมสเตย์นะครับเนี่ยตรงนี้ครับ
แต่ท่านผ่านมาก็แวะได้เลยนะครับ
ครับก็น่าแวะอยู่เนาะแต่วันนี้เราต้องผ่านก่อนนะครับ
ครับ แวะไม่ได้เราที่รีบ ใช่ใช่
<laughs> นะครับ
โอกาสหน้าเราก็มาแวะ
ครับ
ตรงนี้บ้านนากง
ครับ
บ้านนากงนะครับ
ครับก็ผ่านเป็นบ้านนากงบ้านขุนทะเล
ครับ
นะครับบ้านลานสกาใน สักครู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถึงวัด วัดไซ
เป้าหมายเราจะไปวัดไซนะครับ
นะครับ ไปวัดไซไปรับพระอาจารย์แล้วก็ไปอีกวัดหนึ่งนะครับไปอีกวัดหนึ่งนะครับซึ่งผมยังไม่เคยไปนะครับ
อ๋อ ครับให้อาจารย์พาไปเนาะ
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวต้องไปรับพระอาจารย์ก็พระอาจารย์เป็นเจ้าภาพเลี้ยงไอติม
โอ้ ไอติมพ่อเฒ่า
ครับ
วันนี้จะได้ทานไอติมกัน
เลี้ยงไอติมเมืองคอนไอติมเมืองคอน ไอติมเมืองคอนไอติมพ่อเฒ่านะ
ทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษเนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราก็ดูภาพสวยๆนะครับ สองข้างทางไปพลางๆก่อนนะครับ เราออกจากตัวเมืองนครศรีธรรมราชตอนนี้ก็มาที่อำเภอลานสกาแล้วนะครับ ถ้าท่านไม่เคยมานะครับผมจะพาเที่ยววันนี้นะครับ เมื่อวานนี้นั่งรถไฟเสร็จแล้วก็คุณพิรมเอารถไปรับที่สถานีรถไฟหลังจากนั้นก็ไปพัก ที่พักของคุณพิรมจากนั้นก็เดินทางไปลานสกาวันนี้นะครับ เมฆหมอกสวยงามมากครับฟ้าสางไม่ใช่สางแล้วเนาะตอนนี้มันเวลามันก็จะ9 นาฬิกาแล้วเนาะ
ครับผม ก็ ลานสกาเป็นเมืองอากาศดีที่สุดในโลกนะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็มีผลไม้หลากหลายมากมายโดยเฉพาะ ราชินีของผลไม้ก็คือมังคุดนะครับ
ใช่ใช่
ดังนะครับ แล้วก็ทิวเขาป่าอะไรสวยงามนะครับมีน้ำตกมีอะไรมากมายนะครับ แล้วก็วัด ก็มีหลายวัดนะครับที่ น่า เข้าไป กราบไหว้พระนะครับ น้ำตกลานสกาเนี่ยเป็นธรรมชาติมากนะครับ มีหลายที่นะครับ มีหลายที่มาก
เดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้ามีโอกาสเราก็จะเข้าไปเที่ยวชมน้ำตกด้วยนะครับ เป็นถนนที่ไม่ขรุขระนะครับ วิ่งนี้พอสมควรเนาะมีบ้างบางจุด บรรยากาศสองข้างทางร่มรื่นไปด้วยพืชพันธุ์นานาชนิดนะครับ มีต้นไม้ใหญ่ๆ มีต้นมะพร้าว มีต้นอะไรหลากหลายนะที่ท่านเห็นสองข้างทางเลยครับ
เดี๋ยวค่อยพาเก็บรายละเอียดให้ชมเป็นที่ที่ไปนะครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าที่ที่น่าท่องเที่ยวที่น่าชมก็มีอีกหลายที่นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะงานประเพณี งานชาวสวนมังคุดงาน ลานสกาเนี่ยก็มี ประเพณีก็มีหลายๆงานอยู่ โดยเฉพาะ งานลากพระ กลางน้ำอะไรเนี่ยนะครับ
อืม
นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ น่าสนใจของอำเภอลานสกานะครับ ค่อยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ อาจารย์จะมา ทำคลิป
ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว เขาเรียกว่าจิบกาแฟเลลานสกา
มันมีโครงการนะครับกินกาแฟแล
นะครับ
เกษตรอยู่ตอนนี้นะครับ เราจะลงเรื่องเกษตรเกี่ยวกับนครศรีธรรมราช
ครับ
ให้ท่านได้ชมกันว่าเขาทำกันยังไงซึ่งเป็นเมืองเกษตรที่อุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเทือกเขาเนี่ยเขาเรียกเขานครศรีธรรมราชเนาะ เขาบรรทัดหรือเขานครศรีธรรมราชที่เชื่อมโยงไปยังพัทลุงสายนี้นะครับ
อันนี้เขาบรรทัดกับทิวเขาบรรทัด
ใช่ใช่
ก็เชื่อมโยงกับเทือกเขาปู่ย่าแหละครับ
ใช่
นะครับ
ใช่
เป็น ทิวเดียวกัน
ทิวเดียวกันครับก็เรียกว่าเทือกเขานครศรีธรรมราช
นะครับ ครับเป็น ครับก็มีภูเขาหลวง
ใช่ชื่อ
มีภูเขาหลวง มีเขาแก้ว มีเขา เนี่ยครับ เขาบรรทัดเนี่ยครับเ
เป็นชื่อของเขาเป็นตอนๆไป
ป็นชื่อแต่ละพื้นที่ไปนะครับ
ใช่ ครับท่านผู้ชมครับก็ ประมาณ 5 นาทีแล้วนะครับ ที่ผมเก็บภาพเดินทางตอนนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ